ริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังมัทิตังตุมหัง ขิปปเมวะสเมชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา ติโยวิวันชันตุสามภรุจเตชะสาชยสิทธิธนัง โสติภาคยังสุขังพโลปโมทติสุนาคาตัง สุปปาตังสุโหเทตังสุขโนสุโมหนโตจะสุเยนทังพรหมจาริสุป ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวัง ภะคะวะทาธัมโมสันทินติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจันตังเวทิ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก ริปุริสยุคานิอันทปุริสปุงคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลี ปุญญาเขตังโลกัสสะเตนันโทปนันตปุชคังวิพุทธังมหิตติงปุนเตนะเถระปุชเคนะธัมมา อิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต หลานิ มาราเอนาทุกขาหเทติปุชเคนะสุทันทหันทังพระมังวิสุทธิ ติภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ภวตุเตชยมังคลานิ พิพุทธชยมังคลาอันทคาทายโยวาจโนทินะทิเนสรเตมะตันติกวิเวทานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโตหิตายสัพ ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะ ตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเส คาเรอภิเสเกสาพพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนัข กาลาสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหนโตจะสุเยนทังพรหมจาริสุปทัก กัมมังวาจากัมมังบาทาเขนางบาทาเขนางมโนกัมมังปเนเทเตปทาเขนาบาทา เนกัตวานะละพัน อะหาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุ โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรม นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาภวันตุเต
ขอเชิญทุกท่านไหว้พระพร้อม